Let's go เออ Let's go Let's go Let's go โอ้ สว่างจริงๆเลย เฮ้ย เย่ ใครอะน่าเกลียดอะ ติ๊กช็อกติ๊กช็อกติ๊กช็อก เออเอิม เฮ้ย ติ๊กกระจึกติ๊ก จึกติ๊กกระจึก
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.
มันจะไม่มี อะไรโผล่มานะ เอ๊ะ เย้ ทำไมเนี่ย จะมีอะไรโผล่มาต่อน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 อ เอิม มีมือบนหัวด้วย ต่อดิต่อต่อ
อ้าวหยิน
ว่าย
ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยร้อน โอ้ โห วิ่งวิ่งอะวิ่ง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  สู่แสงทอง โอ้ กลับลิฟต์ดีกว่า แนะนำเลย หอนที่ผาเลยนอนที่เป๋งนั่นอุ้ย อยู่ดีก็ออกอยู่ดีก็เข้าอะไรเนี่ย ได้ยินเสียงเพลงแปลกๆขึ้น อะไรบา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  อ้าวรถกับข้าวมาแล้วอ่ะ
เปิดไฟให้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไร เอาไปได้เหรอเฮ้ย ขอเฮ้ยขอเฮ้ย อะไรโอ้โห เราต้องกล้าสู้หน่อย เพื่อน
เสาค่อยๆคลานออกมา
ไอตัวเล็กเนี่ยเหรอ เราต้องสู้ๆ เฮ้ยมืด อุ้ยก็เจอ อย่ามีอะไรโผล่มานะ เดี๋ยวนะ อุ้ย โหนึกว่าจะตกใจอะไรโถเอ้ยแค่นี้เอง โถเอ้ย แอดซองแอด อุ้ย แค่ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย น่ากลัวตรงไหนเนี่ย
ไปกันเมื่อกี้เมื่อบ่ายเองนะ
มัน เกาเอา อะไร connection snake snake
ไปกันเมื่อบ่ายนี่เอง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไอตัวเล็กเฮ้ยแม่เปิดประตูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะน่ากลัวอะไรอ่ะเฮ้ยหลบดีกว่าเอ้ย รู้สึกไม่ชอบมาพากล ตัวอะไรอ่ะ มืดหลบหลบหลบว้าย ว้าย น่ากลัวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะ อีกรอบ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 หนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขออีกรอบขออีกรอบโอเค อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งพออุ้ย ตัวใหญ่ Hello guys
Will not slow me down or stop me now. And the God won't be.
เอิมรู้สึกไม่ดีกับ อ๋อโปเกมอน สวัสดีทำไมไม่ให้เราไปฆ่าบ้างอ่ะ อุ้ยเสียงดังไปปะ เขาไปด้วย เอาไปด้วยเอาไปด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่งสู้กัน เอิ่ม มีเราอยู่ในลิฟต์คนเดียว โอ้ ดิสเวม ฮะ ฮะฮะฮะ เออ ตกไปแล้วคนนึง กูจับ เอิ่ม มีสู้บ้างทำไมไม่ให้เราสู้ทำไมให้เราดูอยู่ตัวเดียวคนเดียว เฮ้ยเห็นมิคุ อย่าบอกนะว่าจะมีมิคุมา แม่นี่จะมาปั๊บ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  เออเนี่ยร้องเพลงแม่ เหมียวมันร้องอยู่หน้าห้องนั่นอ่ะนี่ตัวอะไรมา มิ่งมองมังมิ่งมองมังมองมิ่งมองมิ่ง เปิดเสียงเพลงดังนะเนี่ยมิ่งมองมิ่ง มามิ่งมองมิ่งเอ๊ะ อุ๊ย
What happened here to dim the lights of Hollywood's greatest showplace is about to unfold once again.
แม่แมว ร้องอ่ะ Star Wars Star Wars เหรอ
One stormy night long ago,
อะไรเสียงดังไปไหม
five people stepped through the door of an elevator into a nightmare.
แม่ Star Wars เล่นไปเล่น
That door is open once again, but this time it's open for you.
มาอยู่ Star Wars เอิ่ม เออ
นี่ไม่เข้าห้องหรอกมาเละ
เออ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 อะไรอะไรเออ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 หลุดเออ เออ
กินกันตอนกี่โมงเล่นกันอ่ะ
เอา ฮะ
แล้วเล่นไปนะยังไม่กินนะ
ยังไม่กินสิก็5-6 โมงไม่จะกินอ่ะ
6 โมงกินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่5:30ก็ได้5:15ก็ได้อีกแป๊บเดียวเอง ตึกตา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 ตึกตึกตึก เพลงพอทั้งนั้นเลย นี่คนเดียว พูดกับคนในนี้ พูดกับคนในเกม อะไรครับนั่นนั่น นั่น ชุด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 ยังไงชุด ชุดชุดชุดทำไมตัวมันใหญ่จังอะ ชุดชุดดิ ชุดชุดชุด เออ เฮ้ย งง งงกับเกม
See it my way. Do I have to keep on talking till I can't go on?
เย
Why see it your way?
้
Run the risk of knowing that our love may soon be gone.
เพลงพอ
We can work it out. We can work it out.
3
Think of what you're saying.
10 9 8
You can get it wrong and still you think that it's alright.
7
Think of what I'm saying. We can work.
We got it.
เย้
We got it. Yay, we got it. We got it. We got it. We got it.
ใช่
Here we've only got one rule.
ใช่
Never, ever let it move.
ว้ายว้ายว้าย ว่าย แม่ดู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 ดิมันจะเล็กไปไกลๆ
Together,
Together
but still in the farewell.
Away
And maybe we'll come back
Get back
to earth who can tell.
แคลแคลอะไรอะ
Guess there is no one to blame.
สตอวาทูเวฮะ
We're leaving ground.
I can fly
Nothing will ever be the same again.
ฟังแล้วขนลุกเลย เออทะเล ทะเลนี่สวยงาม
But a struggle. I tell you where the missing piece of my puzzle is.
ไหนอะไหนทะเลอะ
More in the cotton, more or less trouble. Ooh, what I would do with my lover and all day.
ไม่มีอะไร
Share the memories and sound waves
เนี่ย นี่มันโลกไหนวะเนี่ย
across the country to where you lay.
ไม่
Right on.
ไม่ เออ ไม่ทำอะไรกันแน่เนี่ย แอสซองแอสซองแอสซองน่า แอสซองซองไอดี ออกไปกดออกไปยังไงกดออกยังไง เนี่ย อ่ะ leave game resume game เออเออเอิม ลาก่อน งงเหมือนกัน
'Twas the nightmare before Christmas, and all through the house not a creature was peaceful, not even a mouse.
Why อะไร เกิดขึ้น เฮ้ย เออ
The stockings, all hung by the chimney with care, when opened that morning,
อุตส่าห์ออกแล้วยังมีเสียง
would cause such a scare.
อีก
The children nestled all snug
อะไรอ่ะ
beds.
หลอนแล้วไง รู้สึกว่าหลอนแล้ว
Skeleton
<laughs>
Happy holidays, everyone!
อยู่ไหนอ่ะ จุดจุดจุด เออ คอมหลอน จบแค่นี้แล้วนะคอมหลอนแล้ว